เลขนี้ที่รอคอยบิ๊กตู่ชู2นิ้วคอหวยตีเป็นเลขเรือดำน้ำ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกนะคะจะมีเรื่องแปลกๆเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขมาให้ท่านรับชมเป็นประจำทุกวันนะคะ มีการแชร์สนั่นเลยนะคะ หลังจากบิ๊กตู่ชู2นิ้ว ทักทายชาวบ้านขณะไป ลงพื้นที่สัญจรครม.สัญจรที่ระยองนะคะต่างบอกเป็นเลขเรือดำน้ำว่าอย่างนี้นะคะ บอกว่า มีรถขายรถมีนาขายนา ประมาณนี้นะคะ มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะนามว่ามนุษย์โรงงานนะคะ โพสต์ข้อความ และอิริยาบถของ นายกลุงตู่ของเรานะคะพร้อมข้อความระบุว่า เลขเรือดำน้ำมีรถขายรถมีนาขายนานี่เลยนะคะ แล้วเขาก็จะวงเป็นจุดเป็นจุดให้สังเกตนะคะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็จะ มีจุดสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข2เลข0เลข4นะคะนี่เลยนะคะ โลกออนไลน์แชร์กันกระหน่ำเลยนะคะ แล้วเชื่อว่าเลขนี้เจ้ามืออั้นแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นายกไปที่ไหนนะคะ ก็จะมีคนจับจ้องอิริยาบถของท่านนะคะแล้วก็ตีเป็นเลขเป็นเบอร์นะคะ รวมไปถึงทะเบียนรถของท่าน หรือ หอที่ท่านนั่งไปนะคะก็จะ ถูกนำไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันหมดนะคะล็อตนี้นี่เลยงวดนี้ก็จะเป็นอิริยาบถของท่านนะคะ ที่จะแสดงไม่ว่าจะเป็น ส่ง รูป ชู2นิ้วนะคะแล้วก็ทำสัญลักษณ์หัวใจนะคะนี่เลยนะคะ มี2มี0มี4นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะถ้าเจ้ามือไม่อั้นซะก่อนนะคะสวัสดีค่ะ